สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำความรู้จักกันกับ 35 ประโยคและสำนวนที่ฝรั่งใช้บ่อย เรามาฝึกพูดภาษาอังกฤษกันค่ะ You rock. You rock. เยี่ยมมาก แกมันสุดยอดเลย หรือเราจะใช้คำว่า You are great. You are great. เอาไว้พูดหลังจากที่แบบเพื่อนทำอะไรถูกใจเรานะคะ Plain as day. Plain as day. เห็นชัดๆ It's plain as day that he lies us. It's plain as day that he lies us. มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาอะโกหกพวกเรา Up in the air. Up in the air. คาดการณ์อะไรไม่ได้เลย My job is up in the air. My job is up in the air. งานของฉันน่ะคาดการณ์อะไรไม่ได้เลย Call it a day. Call it a day. Call it a day. หยุดทำงานหนึ่งวัน หยุดทำงานสักวันหนึ่ง Let's call it a day. วันนี้ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันละ หยุดทำงานสักวันหนึ่งสักครึ่งวัน สักวันหนึ่ง Go cold turkey. Go cold turkey. Turkey ก็คือไก่งวงนะคะ เลิกทำอะไรสักอย่างแบบหักดิบอะค่ะ He needs to go cold turkey. He needs to go cold turkey. ถ้าเขาอยากจะเลิกเหล้าอ่ะ เขาก็ต้องหักดิบอ่ะ He needs to go cold turkey.
Calm.
Before the storm.
Calm before the storm.
ความสงบก่อนพายุจะมา It's the calm before the storm. ก่อนที่ลูกๆจะกลับมาจากเลิกเรียน มันเป็นเวลาอันเงียบสงบของฉัน It's the calm before the storm. Under the weather. Under the weather. รู้สึกไม่ค่อยสบาย I feel a bit under the weather today. วันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ When it rains, it pours. When it rains, it pours. ซวยซ้ำซวยซ้อน เรื่องไม่ดีประเดประดังเข้ามาพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน I missed the bus and lost my wallet. When it rains, it pours. ฉันตกรถแต่ฉันพลาดรถแล้วกระเป๋าเงินฉันก็หายด้วย มันก็ซวยซ้ำซวยซ้อนอย่างนี้แหละ Rain or shine. Rain or shine. ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกก็จะทำ He runs every day. Rain or shine. เขาก็วิ่งทุกๆวันเลยอะไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออกเขาก็ยังวิ่ง Every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver
Lining.
ในเรื่องร้ายๆก็จะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ I guess every cloud has a silver lining. ฉันเดาว่าในเรื่องร้ายๆก็จะมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่นะ Go with the flow. ปรับตัวกับอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น You need to be able to go with the flow every situation. You need to be able to go with the flow every situation. เธอต้องสามารถปรับตัวเข้ากับอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นนะ Down to earth. Down to earth. ติดดิน ง่ายๆ ชิวๆ He seemed really down to earth. He seemed really down to earth. พี่เบิร์ดอะกินก๋วยเตี๋ยวป้าร้านข้างๆอะเขาเป็นคนติดดินอะไรอย่างนี้เนาะ Tip of the iceberg. Tip of the iceberg. เรื่องเล็กๆที่ไม่ควรมองข้าม This is probably just the tip of the iceberg.
เรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรจะมองข้ามนะ
เวลาเห็นผู้หญิงกับผู้ชายทะเลาะกันในที่สาธารณะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่ควรจะมองข้ามนะ ถ้าเกิดว่ามีการทำร้ายร่างกายกันน่ะ ขนาดในที่สาธารณะ ผู้ชายเขายังทำร้ายผู้หญิง ถ้าเกิดลับตาคนเขาต้องทำเยอะกว่านี้แน่เลย This is probably just the tip of the iceberg. เรื่องเล็กๆที่เราไม่ควรมองข้าม Nip something in the bud. Nip something in the bud. ตัดไฟแต่ต้นลม You need to nip it in the bud. คุณจำเป็นจะต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะ อย่าทำให้เรื่องมันเลวร้ายไปกว่านี้นะ จะต้องตัดไฟแต่ต้นลม Beat around the bush. บอกมาตรงๆ ไม่ต้องอ้อมโลก ไม่ต้องอ้อมค้อม พูดมาเลย
Stop beat around the bush and tell me.
หยุดพูดอ้อมค้อมได้แล้ว บอกมาเลย บอกฉันมาเลย Get wind of something. ได้ยินเรื่องลับ My mom gets wind of our planning. My mom gets wind of our planning. แม่ของฉันได้ยินเรื่องแผนการของพวกเรา Go on a wild goose chase. Go on a wild goose chase. ทำอะไรแบบไร้ทิศทางอ่ะ เหมือนห่าน เหมือนเป็ดที่บินสเปะสปะ เวลาตกใจอะไรแบบนี้ค่ะ She went on a wild goose chase to find her dog after hearing fireworks. She went on a wild goose chase to find her dog after hearing fireworks. เธอตามหาหมาของเธอแบบไร้ทิศทางเลยหลังจากที่หมาของเธอได้ยินเสียงพลุตกใจพลุหนีหายไป Crying wolf. Crying wolf. เด็กเลี้ยงแกะ The GPS cries wolf about the wrong directions that people get lost many times. The GPS cries wolf about the wrong directions that people get lost many times.
GPS อะชอบบอกทางผิดหลายครั้งแล้วอะทำให้ประชาชนหลายๆคนอะหลงทางมาไม่รู้จักกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว Wolf แปลว่าหมาป่านะคะ Crying wolf ก็คือแบบโกหกซ้ำแล้วซ้ำอีกอะค่ะ พูดไม่เป็นเรื่องจริงสักทีค่ะหลายๆครั้งอะ
โกหกหลายครั้งละ GPS ชอบโกหก ชอบพูดมั่ว Bring home the bacon. Bring home the bacon. หาเงินเข้าบ้าน My dad brings home the bacon. My dad brings home the bacon. พ่อของฉันเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน The best of both worlds. The best of both worlds. Win-win ตกลงกันได้ ได้ทั้งสองฝ่าย She has the best of the both worlds, a cat and a dog. เธอแบบโชคดีอะทั้งสองเรื่องสองราวหลายอย่างเลยอะหมากับแมวของเธอเข้ากันได้ สบายสบายตกลงกันได้ win-win. Two peas in a pod. Two peas in a pod.
แปลว่า คู่เหมือน คู่น่ารัก ณเดชน์ and ญาญ่า are two peas in a pod. ณเดชน์กับญาญ่าเป็นคู่ที่น่ารัก เป็นคู่เหมือนที่ชอบอะไรเหมือนกัน หรืออาจจะใช้กับฝาแฝดก็ได้นะคะคำนี้ Peas แปลว่าถั่วลันเตา ส่วน a pod ก็แปลว่า ฝักของถั่วลันเตาค่ะ ถ้าแปลแบบตรงตัวก็คือ ในหนึ่งฝักมีถั่วลันเตาสองอัน
Butter me up. Butter me up. อวยชมแบบหวังผล My son is trying to butter me up to get some cookies. My son is trying to butter me up to get some cookies. ลูกของฉันอะพยายามชมฉันเพื่อหวังจะได้คุกกี้
Spill the beans. Spill the beans แปลว่า บอกความลับ To tell the secret บอกความลับ I don't spill the beans to my boss. ฉันไม่บอกความลับกับเจ้านายของฉันหรอก เดี๋ยวเจ้านายจะรู้ความลับของฉัน
Take it with a grain of salt. Take it with a grain of salt. ไม่เชื่อเท่าไหร่ ไม่น่าเชื่อ อย่าไปเชื่อเลย We take what she says with a grain of salt. We take what she says with a grain of salt. พวกเราไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่เธอพูดเท่าไหร่อะ Spice things up. Spice things up. เพิ่มให้น่าสนใจ เติมเรื่องเติมราวให้น่าสนใจ I try to spice things up by running for a different park. I try to spice things up by running for a different park. ฉันพยายามหาอะไรที่น่าสนใจทำอ่ะ โดยการไปวิ่งในสวนสาธารณะที่แตกต่างกันไปอ่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ Lose your touch. Lose your touch. ความชำนาญจะหายไป เวลาที่ไม่ทำอะไรนานๆ
เหมือนไม่ค่อยคุ้นมือจับไม่ค่อยถนัด You will lose your touch. You will lose your touch. ความชำนาญความคุ้นเคยของแกก็จะหายไป อย่างเช่นเวลาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนานๆน่ะ มันก็จะมีหลงมีลืมกันนะคะ
Rule of thumb. Rule of thumb. กฎทั่วๆไปที่ใครๆก็รู้ It's good rule of thumb. It's a good rule of thumb. มันเป็นเรื่องดีๆที่ใครๆก็ต้องทำนะ เหมือนจะหยิบของใครก็ต้องขออนุญาตเจ้าของเขาก่อนนะ It's a rule of thumb. เป็นกฎทั่วไปที่ใครๆเขาก็ทำกันนะ ต้องรู้นะ By the skin of my teeth. By the skin of my teeth. แบบเฉียดฉิวอะ I escaped by the skin of my teeth. I escaped by the skin of my teeth. ฉันหนีออกไปได้อย่างเฉียดฉิวเลย Get something off your chest. Get something off your chest. ระบายความในใจ I need to get something off my chest. I'm pregnant. I need to get something off my chest. I'm pregnant. ฉันต้องการที่จะระบายความในใจของฉัน ฉันท้อง Put your foot in your mouth. Put your foot in your mouth. พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด เอาเท้าของเธอใส่ในปากของเธอซะ <laughs> ถ้าแปลแบบตรงตัวนะคะ She really put her foot in her mouth when she asked about my ex. เธอพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดอะตอนที่เธอถามเกี่ยวกับแฟนเก่าของฉันอะ My ex ก็คือแบบแฟนเก่านะคะ ex boyfriend. She really put her foot in her mouth when she asked about my ex.
Bite the bullet. Bite the bullet. ยังไงก็ต้องทำอ่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็น ก็ต้องทำอ่ะ Bite the bullet. Bullet แปลว่าลูกกระสุนนะคะ ถ้าแปลตรงตัวจะแปลว่ากัดลูกกระสุน แต่สำนวนนี้แปลว่า ต้องทำอะไรยากๆอ่ะ ยังไงก็ต้องทำนะ I just have to bite the bullet and do it. I just have to bite the bullet and do it. ฉันต้องทำมันอะยังไงก็ต้องทำมันอะ Get out of hand. Get out of hand. ควบคุมไม่ได้ The children start fighting, then got out of hand. เด็กๆเริ่มทะเลาะกัน เริ่มตีกัน จากนั้นก็ควบคุมอะไรไม่ได้ละ ตีกันใหญ่เลย To play something by ear. To play something by ear. ไม่มีแผนตายตัว Let's go out and play it by ear. Let's go out and play it by ear.
ออกไปข้างนอกกันก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกที
Break the bank. Break the bank. แพงมาก ทำธนาคารแตก ทำออมสินแตกเลย ถ้าแปลแบบตรงตัวนะคะ แบบแพงอ่ะ This car is break the bank. This car is break the bank. รถคันนี้แพงมาก Up the ante. Up the ante. หรืออาจจะได้ยินว่า up the ante อาจจะไม่มีเสียงทีนะคะ Up the ante แปลว่าเกทับเพิ่มเดิมพันแบบทำให้มันดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ They always up the ante on it. They always up the ante on it. พวกเขามักจะเกทับมันเสมอ พวกเขามักจะเกทับมันเสมอแหละ ไม่รู้เกทับอะไรกันนะ อาจจะเป็นพี่น้องแบบแข่งกันซื้อของสวยๆราคาแพงอะไรแบบนี้ค่ะ โอเค that's it for today ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมไปกด subscribe ที่ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็กดไลค์ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ หรือแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @59abc นะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.